สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แพรจะพาทุกคนไปดูวิธีการเลือกโบรกเกอร์ยังไงให้ตรงใจเรามากที่สุด และพาไปดูด้วยว่าจริงๆแล้วบัญชีหุ้นมีกี่ประเภทมีอะไรบ้าง เราจะได้เลือกเปิดบัญชีหุ้นอย่างตรงใจเรามากที่สุดนะคะ คลิปก่อนหน้าแพรก็ได้พาทุกคนไปดูแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเลือกหุ้นยังไงต้องดูอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะเลือกเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ค่ะ ซึ่งโบรกเกอร์ในประเทศไทยก็มีมากกว่า 30 กว่าแห่งเลย วันนี้แพรเลยได้สรุปมาแล้วนะคะ เป็น 5 ข้อ checklist ในการเลือกโบรกเกอร์ยังไงให้ตรงใจมากที่สุดค่ะ เรื่องแรกที่สำคัญเลยก็คือค่าคอมมิชชั่นค่ะ โดยส่วนใหญ่โบรกเกอร์จะมีค่าคอมมิชชั่นประมาณ 0.07 จนถึง 0.15% ของมูลค่าการซื้อขายในแต่ละวันค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องดูเพิ่มเติมก็คือต้องดูด้วยว่าโบรกเกอร์นั้นมีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำด้วยหรือไม่ เช่นหากโบรกเกอร์ A มีค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ 50 บาท แล้ววันนั้นแพรเทรดหุ้นเสียค่าคอมมิชชั่นตามมูลค่าการซื้อขายจริง 25 บาท แพรจะไม่ได้เสียแค่ 25 บาทนะคะ แต่แพรจะเสีย 50 บาทตามเงื่อนไขค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำของโบรกเกอร์ A ค่ะ แต่หากแพรเทรดมากกว่าขั้นต่ำนะคะ แพรก็จะเสียตามค่าคอมมิชชั่นตามที่แพรเทรดจริงๆนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่เทรดหุ้นในปริมาณน้อยต่อวันค่ะ 2 คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ลงทุนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะว่าต้องการลงทุนในผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เช่น หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมจากหลากหลายบลจ.ด้วยไหมซึ่งถ้าเราตอบคำถามเราได้นะคะ ว่าเราต้องการลงทุนอะไรบ้าง ก็ค่อยไปดูต่อว่าโบรกเกอร์ที่เราเลือกลงทุนนั้น มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายตอบโจทย์ของเราหรือไม่ค่ะ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าแล้วแต่คนเลย บางคนก็จะเลือกโบรกเกอร์ที่ครบจบในที่เดียว มีผลิตภัณฑ์ลงทุนที่ตอบโจทย์ครบทุกอย่าง แต่บางคนก็จะใช้วิธีเปิดในหลายๆโบรกเกอร์ เปิดในหลายที่นะคะ เพื่อกระจายความเสี่ยงในการลงทุนก็ได้ค่ะ 3. ความน่าเชื่อถือ อย่างที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆนะคะ ว่าตอนนี้โบรกเกอร์เถื่อนหลอกเอาเงินของนักลงทุนไปมีเยอะมากๆ ดังนั้นก่อนที่เราจะนำเงินไปให้โบรกเกอร์เจ้าไหน เราต้องเช็คเสมอนะคะว่าโบรกเกอร์นั้นได้รับอนุญาตจากกลต.หรือยัง โดยเช็คจากแอปพลิเคชัน SEC Check First ค่ะ เพียงกรอกชื่อโบรกเกอร์นั้นเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าโบรกเกอร์นั้นได้รับอนุญาตแล้วหรือไม่ค่ะ ต่อมาให้ดูผลการดำเนินงานของโบรกเกอร์นะคะ ว่าโบรกเกอร์นั้นมีสถานะการเงินที่มั่นคงไหม เพื่อประเมินว่าโบรกเกอร์นั้นจะไม่ล้มหายตายจากเราไปค่ะ โดยดูได้จากรายงานประจำปีของโบรกเกอร์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือผลการดำเนินงานในอดีตนี้ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ แต่เราก็ควรดูประกอบไว้นะคะ 4 คือเรื่องของการให้บริการค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยโบรกเกอร์นั้นค่ะจำเป็นนะคะ จะต้องมีระบบการบริการที่เป็นมาตรฐาน มีการให้บริการที่รวดเร็วและสะดวกสบายให้กับผู้ลงทุนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักลงทุนเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นกับกรุงศรีจะได้ใช้แอป StockRadars ฟรีทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าฟรีทุกฟังก์ชันเลย จากปกตินะคะ ถ้าเราจะใช้แอป StockRadars ในฟังก์ชันพรีเมียม นักลงทุนจะต้องเสียเงิน 10,800 บาทต่อปีค่ะ แต่อันนี้คือฟรีทุกฟังก์ชันเลย คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์การเปิดบัญชีกับกรุงศรีแล้วได้ใช้แอป StockRadars ฟรีไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ คือเช็คเจ้าหน้าที่การตลาดหรือ Marketing ของเราว่ามีความเชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหน มีการให้บริการที่ดีหรือไม่ และที่สำคัญนะคะ ได้รับใบอนุญาตจากกลต.หรือยัง โดยเช็คได้จากแอปพลิเคชัน SEC Check First เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าผ่าน checklist ครบ 5 ข้อนี้แล้วก็เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นั้นได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกโบรกเกอร์เสร็จแล้วก็ถึงเวลาเปิดบัญชีค่ะ ซึ่งการเปิดบัญชีหุ้นจะมีด้วยกัน 3 ประเภท 1 คือบัญชีเงินสดหรือ Cash Account ค่ะ คอนเซปต์ก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลัง โดยโบรกเกอร์จะประเมินวงเงินที่เหมาะสมให้กับนักลงทุนแต่ละราย นั่นแปลว่านักลงทุนแต่ละรายจะได้รับวงเงินที่ไม่เท่ากันนะคะ และนักลงทุนจะสามารถซื้อขายหุ้นสูงสุดต่อวันได้ไม่เกินวงเงินที่ได้รับจากโบรกเกอร์ค่ะ ซึ่งนักลงทุนจะต้องวางหลักประกันนะคะ ที่เป็นเงินสดหรือหุ้นประมาณ 15-20% ของวงเงินที่ได้รับ ซึ่งเงื่อนไขนี้จะขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์แต่ละเจ้าค่ะ เช่น ถ้าโบรกเกอร์นั้นมีเงื่อนไขในการวางหลักประกัน 15% แล้วเราได้รับอนุมัติวงเงิน 100,000 บาท ก่อนที่เราจะซื้อขายหุ้น เราจะต้องวางหลักประกัน 15,000 บาทค่ะ เมื่อเราวางหลักประกันแล้ว เราก็สามารถซื้อขายหุ้นได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราซื้อหุ้นเราก็จะมาจ่ายเงินทีหลัง ซึ่งเงินของเราจะถูกหักจากบัญชีที่เราให้ไว้อัตโนมัติในอีก 2 วันทำการถัดไปนับจากวันที่ซื้อ หากเป็นกรณีในการขายหุ้น เราจะได้รับเงินจากการขายหุ้นในอีก 2 วันทำการ นับจากวันที่สั่งขายหุ้นเช่นกันค่ะ การเปิดบัญชีประเภทนี้จะเหมาะกับนักลงทุนทั่วไปที่มีวินัยในการซื้อขาย และคิดว่าตัวเองสามารถควบคุมการลงทุนได้ค่ะ เพราะเราจะเห็นนะคะว่าวิธีนี้ถ้าเราซื้อหุ้น เราจะต้องจ่ายเงินภายใน 2 วันนับจากวันที่ซื้อ ถ้าเราไม่ชำระเงินภายในวันที่กำหนด เราจะโดนค่าปรับได้ค่ะ 2. บัญชี Cash Balance คอนเซปต์คือมีเท่าไหร่ซื้อเท่านั้น คือนักลงทุนจะต้องฝากเงินไว้กับโบรกเกอร์นั้นๆก่อนถึงจะซื้อหุ้นได้ เมื่อเราส่งคำสั่งซื้อหุ้น เงินของเราก็จะถูกหักออกไปทันทีค่ะ การเปิดบัญชีประเภทนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับมือใหม่ เพราะว่าเป็นการจำกัดวงเงินของเรา ไม่ทำให้เราเผลอลงทุนเกินเงินที่เรามีค่ะ 3. Credit Balance หรือบัญชี Margin คอนเซปต์คือจ่ายเงินส่วนหนึ่งยืมเงินโบรกเกอร์อีกส่วนหนึ่ง โดยโบรกเกอร์จะให้นักลงทุนวางเงินสดหรือหุ้นเป็นหลักประกันขั้นต่ำตามที่โบรกเกอร์กำหนดไว้ด้วยค่ะ การเปิดบัญชีประเภทนี้ทำให้เรานะคะสามารถซื้อหุ้นด้วยจำนวนเงินที่มากได้ หรือมีอำนาจซื้อเพิ่มขึ้นโดยใช้เงินตัวเองที่น้อยค่ะ แต่มันมีความเสี่ยงที่สูง เพราะว่าวงเงินในการกู้ยืมมันอาจลดลงตามราคาหุ้นที่วางหลักประกันไว้ได้ หากราคาหุ้นที่เราวางหลักประกันลดลงมาก จนอัตรา margin ต่ำกว่าเกณฑ์ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะถูกเรียกเงินสดเพิ่ม หรือวางหลักประกันเพิ่ม หรือถูกบังคับขายได้ค่ะ ดังนั้นการเปิดบัญชีประเภทนี้จึงเหมาะกับนักลงทุนที่มีประสบการณ์การลงทุน มีความรู้ในการลงทุนเป็นอย่างดี และมีความสามารถในการชำระหนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 วิธี checklist เลือกโบรกเกอร์ยังไงให้ตรงใจเรามากที่สุด และประเภทของบัญชีหุ้นที่แพรตั้งใจนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ